สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ YuRiUkuri อีกแล้วนะคะโอ้ยผมทิมหน้านะคะ วันนี้ยูริอยากจะมาเปิดถุง haul หรือว่าเปิดถุงเห่อให้ดูนั่นเองนะคะ ซึ่งยูริเนี่ยไปช้อปปิ้งที่ร้านนี่เลย Arcova นะคะ ใช่ชื่อร้านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ร้านนี้นะคะเขาตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง และห้างมาบุญครองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็มีหลายสาขาเหมือนกันยูริไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ายูริไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากร้านนี้นะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งเสียเงินมาเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เสียเงินเสียสติกับร้านนี้เยอะมาก คือเขาเป็นร้านแบบว่าเครือของเกาหลีนะคะ ที่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นในราคาแค่ 50 บาท แต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างจะราคา 50 บาทหมดนะคะ คือมันก็จะสตาร์ทตั้งแต่ 50 บาทนะคะ 100 นะคะ 150 200 250 300 ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เลยทำให้เราแบบเสียสติสตังค์เยอะมากในร้านนี้นะคะ เลยอยากจะมาเปิดถุงให้ดูกันว่ายูริช้อปปิ้งอะไรมาจากร้านนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวนะผมมันมีความแสกกลาง อ่ะต่อนะคะทุกคน มาดูก่อนเลยนะคะ สิ่งของยูริก็ช้อปปิ้งมาแบบ2ถุงใหญ่ๆนะคะ ถุงแรกเนี่ยก็เห็นแล้วใช่ปะมีความน่ารักนะคะ นี่เลยเป็นน้องกระต่าย คือช่วงเนี้ยไม่ใช่ช่วงนี้หรอกทุกตลอดมานะคะยูริก็จะชอบกระต่ายอยู่แล้วเพราะว่าเลี้ยงเจ้ายูกินะคะยูกิโอที่เป็นกระต่ายของยูรินั่นเองถ้าใครดู 50 Facts About Me นะคะจะรู้ว่ายูริเนี่ยเลี้ยงกระต่ายน้อยน่ารักตาสีแดงวันนี้ก็เลยแบบจัดพ็อปกระต่ายแน่นมาขนาดนี้นะคะอันนี้ก็ไปสอยมาเป็นแบบตัวกระต่ายตุ๊กตาของเขาน่ารักมากเลยอ่ะกอดก็นุ่มด้วยนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จะหนูดูหน่อยสิอันนี้ราคา200 บาทนะคะ นี่เลยเขาก็มีป้ายราคานะคะ แล้วก็มีรูปตุ๊กตาแบบนี้นะคะ นี่แล้วมันอันเนี้ยมันแกะแขนออกมาได้เป็นแขนยาวๆแบบนี้ก็สามารถแบบเอามา รัดคอของเราแบบนี้ก็ได้นะคะปัญญาอ่อนหรือว่าจะให้มันแบบกอดแขนของเราอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะมันน่ารักแล้วก็ตุ๊กตาของร้านนี้เขานิ่มมากเลย แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าสอยมาก็จะเป็นแบบตุ๊กตาหมีเหมือนกันตัวละ200เหมือนกันนะคะ ตุ๊กตาร้านนี้คือแบบเริ่มต้นน่าจะ200หมดนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ถ้าตัวเล็กๆน่าจะ150แล้วก็หมอนน่าจะ100อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันน่ารักมากนะคะ แต่ตุ๊กตาของเขาเนี่ยเขาจะมาเป็นช่วงๆนะคะ คือถ้าเราชอบตัวไหนคือสอยมาเลยนะ เพราะว่าหลังจากนี้สักเดือน2เดือนดูลิกลับไปเดินดูใหม่คือมันหายไปแล้ว คือมันจะไม่มีแบบนี้นะคะ อันนี้มันเพิ่งมาก็เลยแบบสอยมาเลยน่ารักปะล่ะอันนี้เป็นแบบหมีน้อยขี้เกียจนะคะ ตัวละ200นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระต่ายน้อยนะคะ น่ารักเย่มานะคะในถุงนี้ที่ช็อปมาอีกก็จะมี แคนี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น milk นะคะ เป็น shower นะคะ shower cream นั่นเองนะคะ เป็นสบู่อาบน้ำซึ่งก็ยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าขวดมันน่าลองมากเลยนี่นะคะ100 บาทนะคะ ก็ขวดใหญ่ใหญ่เหมือนกันใหญ่กว่าหน้ายูริใหญ่เท่าหัวยูริเลยนะคะ ก็เลยว่ามันน่าลองดีเนาะแล้วก็แบบไอกี้แอบ test กลิ่นคืออันเนี้ยเวลาใช้ก็หมุนขึ้นมานะ ก็แบบเปิดดมกลิ่นแบบนี้นะกลิ่นมันแบบฮอกไกโดมากเธอกลิ่นมันหอมเหมือนแบบน้ำนมมากเลยนะคะ ก็เลยแบบว่ามันน่าใช้ดีก็เลยสอยมานะคะ ถ้าใช้ดีอีกก็เดี๋ยวจะมาบอกต่อแล้วกันนี้เป็นน้ำยาปรับอากาศนะคะ ไม่ใช่น้ำยาปรับอากาศหรอก มันเป็นน้ำหอมตั้งสวยๆที่บ้านแล้วก็จะมีกลิ่นหอมฟุ้งฟิ้งนะคะ อันนี้ยูริซื้อมาเนื่องจากแบบมันสวยแล้วก็ยูริชอบให้ห้องตัวเองเนี่ยหอมๆนะคะ ก็เลยแบบสอยมา อันนี้ราคา200 บาทนะคะ นี่ที่เริ่มต้นมายังไม่เจอ50เลยใช่ไหม อันนี้นี่มันจะเป็นแบบขวดตั้งอย่างนี้สวยๆนะคะ แล้วก็จะมีตัว นี่น้ำหอมแบบนี้หยดมาให้นะคะ เวลาใช้นะคะ ก็คือเราจะแบบเปิดน้ำหอมตรงนี้แล้วก็หยดตึ๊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 ดเข้าไปในนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบถุงซับน้ำหอมหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้สวยๆในห้องนะคะ ห้องเราก็จะหอมนะคะ ก็เลยสอยมาเพราะมันแบบสวยงามตะมุงตะมิง แล้วก็ราคา200 ก็ถือว่าไม่แพงเกินไปเป็นระดับ น้ำหอมตั้งในห้องทั่วไปตามสปานะคะ เป็นราคาที่รับได้อยู่เนาะนี่เลย อันนี้ชอบมาก อันนี้ลองใช้แล้วนะคะ มันจะเป็นเหมือนสายเสียบนะคะ iPhone หรืออะไรก็ได้นะคะ power bank อะไรอย่างเงี้ย เสียบกับรถยนต์นะคะ คือยูริเนี่ยเป็นคนที่ใช้แบตมือถือหรือแบตกล้องค่อนข้างเปลืองค่ะ อันนี้มันจะเสียบได้แบบ3รูเลยนะคะ อันนี้ราคาน่าจะประมาณ150นะ ไม่แน่ใจนะคะ นั่นแหละประมาณนั้น150นะคะ แล้วก็ใช้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่ายูริเคยซื้ออันนึงอ่ะ เคยแบบซื้อมาก่อนอ่ะ เคยซื้อเป็นตัวติด มือถือเวลาอยู่ในรถแล้วติดแล้วให้มันมองมือถือได้อ่ะ อันนั้นกาวแย่มาก อันนั้นไม่ดีไม่ให้ทุกคนไม่แนะนำให้ทุกคนไปซื้อตัวนั้นนะคะ ตัวนั้นมันแบบกาวเขาไม่ดีกาวมันไม่สามารถติดกับรถได้ คือแบบนับ1 ถึง 10อ่ะมันก็ร่วงแล้วว่ากาวแบบ กาวเจงอะคือไม่เอานะคะ แต่อันเนี้ยดี อันนี้คือแบบเสียบแบบชาร์จไฟเข้าดีมาก ก็เสียบเข้าไปแบบตรงไอ้ที่มันเป็นหัวเสียบ จุด บุหรี่ในรถยนต์นะคะ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วก็เอามือถือสายเสียบเนี่ย ก็จะชาร์จแบตได้เลยตามปกติก็เลย ตัวนี้ก็เลยชอบมากนะคะ เป็นอะไรที่ใช้ดี แล้วก็นี้ อันนี้สอยมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาพูดถึงนิดนึง ก็เลยเอามายัดในถุงที่ช้อปปิ้งเลยละกัน อันนี้มันเป็นแบบ cushion นะคะ blush on cushion นั่นเองนะ เป็นสีที่น่ารักมากตัวเอง สีน่ารักมากและนี้แบบใช้เยอะแล้วนะ ก็มีความเยินนะคะ นี่มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ แบบสีน่ารักมากสีแบบจูบูจูบูมากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบสวยมากสอยมานานแล้วก็เลยอยากจะมาพูดถึงแต่ ตอนนี้ยูริไปเดินดูที่สาขาที่แบบเพิ่งช้อปปิ้งถุงนี้ล่าสุดมันไม่มีขายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรต้องรีบสอยอะคือไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่ถึงไม่ขายไปตลอดกาลคือแบบขายเป็นช่วงๆจริงๆเพราะฉะนั้นแบบลองแล้วชอบคือสอยเลยนะคะอันนี้ก็ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ200หรือ150เนี่ยแหละใช้ดีอันนี้จะเป็นแมสปิดปากนะคะลายตะมุงตะมิงอีกแล้วนะคะเป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะก็ปิดปากแบบนี้คือยูริจะชอบแบบเอามาปิดเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นเนี้ยก็ถ้าเราไม่สบายเป็นหวัดหรือว่าก็ปิดไว้นะคะให้ความอบอุ่นตรงบริเวณจมูกนะคะก็จะทำให้เราอุ่นขึ้นบางทีเนี่ยเราเจออากาศหนาวๆลมมันปะทะปะทะเยอะๆนะคะเราต้องหาอะไรมาปิดปากใช่ไหมจะให้เรามาพันผ้าพันคอตลอดมันก็เกะกะก็เลยใช้แบบแมสอย่างนี้นะคะมันจะเป็นแบบลายน่ารักนะคะอันนี้ซองละ50 บาทนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ซอง5แผ่นเลยนั่นเองนะคะก็50บาทตกแผ่นละ10บาทก็ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ลายมันน่ารักดีก็เลยสอยมาค่ะนั่นก็คือนี่เลยเป็นฟองน้ำนั่นเองที่ดูน่ารักจูบุมากๆเลยจริงๆตัวฟองน้ำมันไม่น่ารักหรอกแต่กล่องมันน่ารักมันเลยทำให้ฟองน้ำน่ารักอันนี้ราคาแค่50บาทก็เลยสอยมาด้วยนะคะดีไซน์มันแบบเก๋ดีอันนี้น่าจะแบบตามตรงใต้ตาได้ดีแล้วก็อันนี้แบบใหญ่ๆนะคะก็เลยแบบเนื้อมันก็แบบค่อนข้างจะแน่นดีเลยทีเดียวนะคะก็ไม่รู้ว่าจะกินเนื้อรองพื้นไหมนี่คือยังไม่เคยลองแต่ว่าน่าจะ work นะคะก็เลยสอยมาลองนะคะต่อมานะคะก็เป็นพวกยางมัดผมนะยูริก็สอยมาหลายอันอยู่เหมือนกันนะคะนี่เพราะว่ามันอันละ50บาทก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะยางมัดผม50บาทเนี่ยแต่ว่ามันน่ารักมากๆเลยก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะอันแรกก็จะเป็นแบบว่าลายสีเหลืองนะคะดอกไม้น่ารักจุบุนะคะมัดไว้ข้างบนก็สวยดีแล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะแล้วซึ่งมีแบบเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน เก๋นะคะ50บาทก็โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ สีม่วงนะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบมีดอกไม้นะคะก็เลยสอยมาทั้งหมด4อันเลยเท่ากับ200นะเนี่ยยางมัดผมเนี่ยแต่ว่ามันน่ารักก็เลยแบบสอยมาค่ะจากนั้นนะคะก็จะเป็นนี่เลย hair cream นะคะยูริก็เอามา2สูตรนะก็ packaging เขาน่ารักมากเลยยูริตอนนี้ก็พยายามจะติดทา hair cream นะคะตัวนี้ก็อันละหลอดละ50บาทเหมือนกันนะคะก็ถือว่าไม่แพงเลยเนาะตัวนี้ติด hair cream เพราะว่าอยากให้มือเราเนียนนุ่มนะคะแล้วก็มือไม่แก่นะอันนี้จะเป็นกลิ่นพีชนะคะและส่วนหลอดสีเขียวก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นตามรูปแบบนี้กลิ่นเขายูริลองแอบดมกลิ่นแล้วก็ทา tester ของเขาดูแล้วล่ะกลิ่นเขาดีแล้วก็เนื้อเขาแบบซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะดีนะคะก็เลยแบบหลอด50ถือว่าคุ้มมากนะคะอันนี้แนะนำค่ะสอยพวกเครื่องสำอางมาเบาๆนะคะครั้งนี้อันนี้เป็นแบบดินสอเขียนขอบปากนะคะมันเขียนว่าเป็น waterproof ด้วยเนาะอันนี้จะเป็นสีออกอมชมพูแบบชมพูแบบ beige หน่อยนะคะสีเบอร์03 beige beige แบบนี้ คือสีแบบชมพูแบบอิดอิดนมนมคือไม่รู้อ่ะคือสีมันสวยมากเลยนะคะเวลาทากับปากเราก็น่าจะสวยดีนะสีตัวนี้แท่งละ100นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Pearl Shadow อะไรสักอย่างนะคะเป็นไฮไลท์ใต้ตานะก็จะเป็นสีมุกมุกแบบนี้นะคะยูริสอยมาลองเพราะว่าสีมันดูแบบมุกน่าจะสวยดียูริชอบเขียนขอบตาด้านล่างนะคะสีมันจะเป็นขาวๆแบบนี้เราก็จะทาขอบตาด้านล่างแล้วก็สามารถเอาหัวแปรงอันนี้เกลี่ยได้เลยนะคะเกลี่ยแบบนี้ ก็จะทำให้แบบว่าตัวเกลี่ยของเราดู smooth ขึ้นก็ดูสวยดีลองทาเพิ่มนะ อันนี้มันทาอยู่แล้วก็เลยอาจจะดูไม่ออกนะคะแต่ว่ามันดูโอเคนะคะแล้วก็ราคาแบบไม่แพงมากนะ200เอ้ย150นะคะก็เลยเอามาลองดูกันค่ะ3ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นพวกทาเล็บนั่นเองเพราะยูริชอบทาเล็บนะคะอันละ50บาทนะคะยูริลองทาสีชมพูนี้ซึ่งทาอยู่นะคะก็คือสีนี้นะคะสีที่เป็นสีหลักนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเพชรนี่เป็นของ Innisfree นะอันนี้ลองทาเป็นสีชมพูของเขานะคะอันละ50บาทนะคะเบอร์03นะยูริว่าไม่รู้ว่านี้จะมีขายตลอดไปไหมแต่สีมันสวยถูกกว่าของไดโซอีกของไดโซอันละ60แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบกึ่งเจลนะคะคือทาแล้ว texture เจลแต่อันนี้ texture แบบธรรมดาก็คือสีทาเล็บธรรมดานั่นเอง50บาทนะคะก็สวยดีแล้วก็สีเขาแห้งไวเนื้อลื่นนะคะเท่าที่ใช้คือแบบคุ้มเลยนะสำหรับยาทาเล็บของเขาสีแบบจูบูมากเลยสีสวยน่ารักวะล่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Coat Lock นะคะหรือว่าตัวแบบทาเคลือบใสๆของเขาซึ่งยูริก็ทาสีชมพูนี้ก่อนนะแล้วก็ทาตัวใสๆเนี่ยทับนะคะอันนี้ก็อันละ50บาทเหมือนกันก็ดีตัวนี้ก็จะทำให้ยาทาเล็บแห้งไวขึ้นด้วยนะคะและนี้จะเป็นแบบบำรุงหน้าเล็บของเขานะคะเป็นตัวสีเหลืองนี้อันนี้ก็อันละ50เหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลยเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะคะเวลาใช้บำรุงหน้าเล็บก็คือเราจะแบบบำรุงตรงโคนเล็บแบบนี้นะคะก็จะแต้มไปแค่ตรงนี้นะคะเหมือนที่ร้านทำเล็บเขาชอบทำกันอ่ะก็จะทำให้แบบว่าตรงขอบเล็บเราไม่แบบทะเลเปิงออกมานะคะซึ่งยูริอ่ะชอบเนื้อตรงขอบเล็บแห้งนะคะก็ต้องบำรุงกันนิดนึงก็อันนี้อันละ50บาทเองไม่แพงเลยก็หมดแล้วนะคะ2ถุงใหญ่ๆนะคะที่เราไปช้อปปิ้งมาจากร้าน Arcova นะคะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะคะก็ใครเป็นสาวกเกาหลีช่วยมาออกเสียงให้ฟังหน่อยว่าแบรนด์นี้เขาออกเสียงว่าไงนะคะก็ เนี่ยแหละหมดแล้วนะคะที่มาช้อปปิ้งก็มาเห่อหรือมา haul ให้ดูกันเฉยๆนะไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่อยากจะมาโชว์ว่าจะซื้ออะไรมาบ้าง แค่นั้นเองนะคะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ยูริก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะไว้แบบมีคลิปเห่ออะไรอีกก็อาจจะมาอัดให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง YouTube ของยูริและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะตึ้งๆจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะคะตอนนี้ก็แบบผลิตคลิปออกมาแบบบ้าคลั่งมากๆนะคะก็ตามดูกันนิดนึงนะคะแล้วก็ subscribe ช่อง YouTube ของยูริด้วยนะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะไปแล้วเก็บของก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อาเจอตายน้อยของฉัน
บ๊ายบาย Subscribe ช่องให้พี่ยูริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มั่ว มั่ว <laughs>